สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Invest in Life ช่องที่นำเสนอสาระความรู้ ด้านการพัฒนาตนเอง การออมเงิน และหลากหลายช่องทางในการลงทุน
เศรษฐีห้าประเภท คนที่เป็นนักลงทุนแล้วกลายเป็นเศรษฐีอนาถาก็มีมากมายในสังคม เศรษฐีหรือนักลงทุนจำนวนมากเลือกที่จะเป็นเศรษฐีอนาถาคือ ไม่มีโรงทาน มีแต่คฤหาสน์หลังใหญ่ มีแต่โฉนดที่ดินเก็บจนเต็มตู้เซฟ ซึ่งเศรษฐีมีอยู่ห้าประเภท ดังนี้ หนึ่ง เศรษฐีขี้โกง ก็คือพวกที่รวยหุ้น หรือรวยขึ้นมาจากการค้าแบบคดโกงชาวบ้านทั้งหลาย พวกปั่นหุ้น อย่างเช่นหนังเรื่อง The Wolf of Wall Street เป็นเรื่องราวของ jordan belfort โบรกเกอร์หนุ่มที่ถูกทุกคนในวงการเรียกว่า หมาป่าแห่ง Wall Street เขาเล่าเรื่องจากประสบการณ์ตัวเองที่ขึ้นไปสู่จุดสูงสุด และลงสู่จุดต่ำสุด หลังจากเปิดบริษัทโบรกเกอร์ชื่อ Stratton Oakmont ซึ่งตอนนั้นเขาเพิ่งมีอายุ ยี่สิบ ปลายๆเท่านั้น เขาได้หลอกเงินของนักลงทุนรายใหญ่ไปกว่า สองร้อย ล้านเหรียญสหรัฐในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ในที่สุดเบลฟอร์ดก็ได้ถูกสอบสวนในข้อหาฉ้อโกงลักทรัพย์และฟอกเงิน โดยหลังจากให้ความร่วมมือกับ เอฟ บี ไอ เขาก็ต้องติดคุกเป็นเวลา ยี่สิบสอง เดือน อีกกรณีหนึ่งก็คือ เบอร์นาร์ด เมอร์ดอฟ กับคดีแชร์ลูกโซ่สถานโลก เบอร์นาร์ด เมอร์ดอฟ ก็คืออดีตประธานตลาดหุ้น NASDAQ ซึ่งถือว่าเป็นตลาดหุ้นแห่งแรกในโลกที่นำระบบอิเล็กทรอนิกส์เข้ามาใช้ในการซื้อขายหุ้น จนเป็นแบบอย่างให้ทั่วโลก และเป็นตลาดที่บริษัทเข้ามาจดทะเบียนมากที่สุด เขาสารภาพต่อคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.ของสหรัฐ รวมถึงหน่วยสืบสวนของสหรัฐว่าเขาได้ฉ้อโกงประชาชนมากมาย โดยโน้มน้าวให้เหยื่อมาลงทุนในลักษณะของแชร์ลูกโซ่ โดยลูกค้าจะได้รับผลประโยชน์ตอบแทนจากการลงทุนในอัตราสูงๆ หากสามารถหาลูกค้ามาลงทุนต่อเนื่องไปเรื่อยๆ คำสารภาพของเมอร์ดอฟเป็นจุดเริ่มต้นของการย้อนรอยคดีฉ้อโกงครั้งประวัติศาสตร์ ซึ่งสร้างมูลค่าความเสียหายกับนักลงทุนซึ่งประกอบไปด้วยสถาบันการเงิน มูลนิธิ มหาเศรษฐีคนมีชื่อเสียง นักการเมืองหรือแม้กระทั่งเพื่อนสนิทมิตรสหายของเขาเอง เป็นจำนวนถึง ห้าหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ กลวิธีในการหาลูกค้าของเมอร์ดอฟคือ การเข้าไปเจาะลูกค้าจากคลับไฮโซหรือสโมสรของชนชั้นนำในสังคม และสร้างความน่าเชื่อถือด้วยการจัดทำนโยบายเฉพาะผู้ที่ได้รับเชิญเท่านั้นมาเป็นสิ่งจูงใจ ให้กับนักลงทุนที่เป็นกลุ่มเป้าหมาย นั่นคือเหตุผลที่ทำให้เขาสามารถหาลูกค้าใหม่ได้อย่างต่อเนื่อง ก่อนที่พฤติกรรมการฉ้อฉลของเขาจะถูกเปิดโปง นักลงทุนคนหนึ่งที่เป็นเหยื่อนั้นมีการให้การว่า หากคุณกำลังรับประทานอาหารกลางวันหรือเล่นกอล์ฟอยู่ ทุกคนที่อยู่รอบๆจะพากันพูดถึงวิธีการที่เมอร์ดอฟทำเงินให้พวกเขา ซึ่งทำให้ทุกคนอยากจะเข้าไปร่วมลงทุนด้วย พฤติกรรมฉ้อฉลแบบแชร์ลูกโซ่มักจะมีจุดจบเหมือนกันทุกครั้งไป ก็คือการใช้เงินต่อเงินเป็นมันนี่เกม เมอร์ดอฟดึงดูดนักลงทุนรายใหม่ด้วยผลตอบแทนอัตราสูง เมื่อข้อตกลงนักลงทุนจบลง แชร์ลูกโซ่ก็มักจะล้ม ก็ถือเป็นสัจธรรมโดยที่ลูกค้ารายใหม่จะเป็นกลุ่มที่เสียหายมากที่สุด คนที่เอาเปรียบคนอื่นและสังคม แบบนี้แม้คนเหล่านี้จะมีความสุขมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายในชีวิต แต่ก็มีมีความสุขอย่างแท้จริงได้ เพราะใจร้อนอยู่ตลอดเวลา สุดท้ายก็ไปไม่รอดโดนกฎแห่งกรรมเล่นงานทันที ข้อสอง เศรษฐีไร้ฝีมือ เศรษฐีไร้ฝีมือก็คือคนที่ร่ำรวยจากมรดกตกทอดที่พ่อแม่บรรพบุรุษได้สร้างสมเอาไว้ เมื่อได้มาแล้วกลับไม่ได้ใช้มันให้เกิดประโยชน์หรือคุณค่ากับตัวเองและสังคม กลายเป็นการผลาญทรัพย์สินเงินทองไปอย่างไร้ค่า ใช้เที่ยวเตร่ไม่มีผลงานใดๆเป็นชิ้นเป็นอัน ไม่มีการพัฒนาตนเอง และที่สำคัญ คนเหล่านี้มีแต่เพื่อนกินไร้ซึ่งมิตรแท้ ซึ่งอาจพบจุดจบด้วยความล้มเหลวในชีวิตได้ สาม เศรษฐีปีศาจ เศรษฐีปีศาจคือคนที่ร่ำรวยแต่กลับใช้เงินทองมากมายไปกับการทำร้ายและเบียดเบียนผู้อื่น เช่น ใช้เงินสร้างบ้านพักตากอากาศโดยรุกล้ำพื้นที่ของราชการ หลบเลี่ยงภาษี ใช้เงินเพื่อสร้างฐานสู่อำนาจ โดยที่เศรษฐีกลุ่มนี้มักจะหลงเข้าใจผิดคิดว่าคนที่เข้ามาให้ความเคารพนอบน้อมต่อตนเองนั้นจะเข้ามาด้วยความจริงใจ แต่โดยแท้จริงแล้วหามีใครจริงใจด้วยไม่ และลึกๆในใจก็มีความกังวลกับความรู้ความสามารถของตัวเองอยู่ตลอดเวลา ข้อสี่ เศรษฐีไร้ปัญญา เศรษฐีไร้ปัญญาก็คือคนที่รวยแล้วไม่รู้จักพอ ต้องการจะมีมากยิ่งขึ้นขึ้นไปอีก ตั้งหน้าตั้งตาหาแต่เงิน ทำงานหนักหามรุ่มหามค่ำ ไม่มีเวลาดูแลตัวเอง พักผ่อนไม่เพียงพอ ไม่ได้ออกกำลังกายที่เหมาะสม มักป่วยง่าย เช่น ป่วยเป็นมะเร็งและสุดท้ายก็ต้องจากโลกนี้ไปโดยที่ไม่รู้จักความสุข ข้อห้า เศรษฐีเห็นแก่ตัว เศรษฐีเห็นแก่ตัวก็คือคนที่รวยแล้วไม่รู้จักแบ่งปัน คิดแต่จะสะสมทุกอย่างเอาไว้ให้ตัวเองหรือลูกหลานของตัวเองโดยที่ไม่มีแบ่งปันให้ใคร ทำให้เกิดการเอารัดเอาเปรียบและเบียดเบียนกันอยู่เสมอ ทำให้เกิดช่องว่างของความไม่เป็นธรรมเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ เศรษฐีกลุ่มนี้จะกลัวความยากจนมากที่สุด เป็นห่วงว่าทรัพย์สินเงินทองที่มีจะหมดไป มีหุ้นในมือก็กลัวแต่หุ้นจะตก มีเงินฝากก็กลุ้มใจที่ดอกเบี้ยต่ำ มีทองคำก็กลัวจะถูกขโมย เศรษฐีเห็นแก่ตัวและขี้เหนียวมากๆ หากคิดกลับตัวกลับใจได้ก็ยังมีทางรอด คือหากรู้จักแบ่งปันค่าใช้จ่ายอย่างเหมาะสม แล้วก็จะไม่ลำบากในภายภาคหน้า และยังมีความสุขมากขึ้นในชีวิตอีกด้วย ความสุขของคนเราจึงไม่ได้วัดกันที่ทรัพย์สินเงินทองอย่างเดียว โดยเฉพาะเมื่อเราก้าวสู่การลงทุนแล้ว เราต้องรู้จักความพอดี ความประมาณในการลงทุน ต้องไม่โลภมากจนเกินไป รู้จักพอเพียงและแบ่งปันสิ่งดีๆที่ได้รับมาให้กับผู้อื่นด้วย
ขอบคุณที่รับชมวิดีโอของเรา โปรดกดติดตาม subscribe เพื่อไม่พลาดความรู้ใหม่ๆที่เราจะทยอยนำเสนอมายังทุกท่าน หากท่านชอบวิดีโอของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์เนื้อหาที่อยากให้เรานำมาฝากกันด้วยนะครับ